พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ผู้ที่ไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเมสสิยา หรือพระผู้ไถ่นั้นย่อมเป็นปฏิปักษ์กับพระองค์ เพราะในเวลานั้นมีผู้ที่ต่อต้านพระองค์ หรือสอนว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า เฉพาะในเวลาที่พระองค์ทรงรับพิธีล้างเท่านั้น เพราะในเวลานั้นพระเจ้าทรงปรากฏมา แต่พระองค์ทรงออกจากร่างมนุษย์ของพระเยซูเจ้าไป ก่อนที่พระองค์จะทรงรับความทุกข์ทรมาน ทั้งที่พระเยซูเจ้าทรงยืนยันอย่างหนักแน่นว่า พระองค์และพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งมีอยู่ในพระวสารนักบุญยอห์นบทที่สิบข้อที่สามสิบ นักบุญยอห์นจึงขอร้องให้คริสตชนยึดมั่นในคำสอนที่พวกเขาได้ยินมาตั้งแต่ต้น อย่าหลงผิดไปกับคำสอนผิดๆเหล่านั้น การได้ยินคำสอนหรือรู้เนื้อหาของคำสอนนั้นจึงไม่เพียงพอ แต่คำสอนนั้นจะต้องถูกซึมซับอย่างสมบูรณ์ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ และความสัมพันธ์ เพราะการหลอมรวมเข้ากับคำสอนของพระเยซูเจ้านั้น จะทำให้เราได้กลายเป็นคนใหม่ และได้รับผลตามพระสัญญาคือชีวิตนิรันดร ในทันทีที่เราเชื่อและรับพระองค์ ผ่านการเจิมในศีลล้างบาป คริสตชนนั้นเมื่อผ่านการรับศีลล้างบาปแล้ว จึงต้องมีการดำรงชีวิตตามหนทางของพระองค์ โดยไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำไม่ได้ เพราะคริสตชนจะได้รับพระจิตเจ้าผู้ทรงช่วยให้เราเข้าใจทุกสิ่ง ที่เรานั้นจำเป็นต้องรู้เพื่อดำเนินชีวิตตามที่พระเยซูทรงเสนอแนะ เราจึงต้องมั่นคงอยู่ในพระองค์ และพร้อมเมื่อพระองค์เสด็จมาอีกครั้ง เพื่อเรียกเราไปหาพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรายึดมั่นในพระเยซูเจ้าและหนทางที่พระองค์ทรงสอน เพราะพระองค์ทรงเป็นความจริงที่ทำให้เราเป็นอิสระและมีสันติสุข
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริ สุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระรับสิ่งเหล่านั้น ครั้นชีวา หันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเธอ